มาเบิ่งน้องคำแพงเลือกลอตเตอรี่กันค่ะ เอฟ ซี จ๋านอนผึ่งตื่นเจลอตเตอรี่เอาลอตเตอรี่มาฝาก
ค่ะสวัสดีค่ะ
ตัวไหนดัง งวดนี้นี่ค่ะ
ตัว
คำแพงได้ตัวไหนลูกโอ้คือมาเอาเลขแม่บ่มักแท้น้อบาทเนี่ยนี่เนาะค่ะ เอฟ ซี อย่าเอาเยอะนะ เลือกเอาตัวที่มันถูกนะ
ไม่ไม่ถูกเลย
ฮะ
ไม่ถูกเลย
ไม่ถูกแล้วเอาทำไม เลือกเอาดีๆ ว่ามันจะออกตัวไหน
เออเอาตัวไหนดีอ่ะ
เอาตัวไหนล่ะ ปู่ศิลาบอกฝันดีหรือเปล่า
วันดีสิ
ฝันดีสิ แล้วฝันว่ายังไง ปู่ศิลาบอกตัวไหนหืม
ปู่ชื่อบอกตัวนี้
บอกตัวไหนล่ะ
ตัวนี้
ตัวนี้ดึงออกมาสิ ไหน ปู่ศิลาบอกตัวนี้น่ะ ดึงแรงๆ
เก่งค่ะ
ไหนล่ะ ไหนล่ะ ปู่ศิลาบอกตัวไหน ตัวนี้ อันนี้ล่ะ ใช่หรือเปล่า
มีบุตรด้วย
ฮะ
มีบุตรด้วย
มีมดด้วย
ถ้าไม่คำนวณหนึ่งสองสามนะ
ฮะ
ไม่คำคำนวณก็เลขหนึ่งสองสาม
กระแพงจะเอาเลขหนึ่งสองสามอย่ามาขีดตัว
จะเอานะ
อยู่ไสล่ะเลขหนึ่งสองสามนะเบิ่งดูหูจักบ่
หัวสาม
โอ้
ถึงไม่ได้
วิเก่งจังเลยได้
อยู่ไสเลขหนึ่งสองสามนะมันแม่นบ่ล่ะถูกบ่มันไผบอกว่าถูกนะฮะ
แม่เขายังไม่พอนะ
พอแล
แม่ค้ายังไม่พอนะ
้ว เอาไปดึงแต่ตัวนี้มาค่ะ เอฟ ซี
แม่ค้ายังไม่พอนะคะคุณ
แม่ค้ายังไม่พอนะคะ
ทำไมจะไม่พอไม่มีตังค์ซื้อนะ ดึงมาแล้วไม่ถูกไม่มีตังค์จ่ายให้ย่าแตนนะ อืมคำแพงต้องทำงานใช้หนี้ย่าแตนนะ
พอยัง พอยังคะ
เอาเหยียดนอนตื่นค่ะ เอฟ ซี ก็เลย
พอยัง
พอหรือยังถูกไหมเนี่ยที่เอาให้นี่ เอาหนึ่งสองสามเลยบอก
เขายังไม่พอเลย
อีหลีเนาะหนึ่งสองสาม
อ่าลุกมา
แม่ค้ายังไม่พอเลย
เนาะคลิปนี้ก็จะพา เอฟ ซี ไปเบิ่งตัวเลขแนวทาง
ยังไม่พอเลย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 
ซื้อเลขไม่ติดสามตัวนี้ไม่มีสิทธิ์ถูกหวยนะคะ ของอาจารย์ไสวแล้วเราก็จะไปเทียบเบิ่งของหลวงพ่อสระแก้วเนาะค่ะ
เออ ไม่เคยดูหมอลำ
ของ อ๋อคำแพงเมื่อคืนนี้คำแพงไปดูหมอลำ
เอ้าทำไมไม่ชวนย่า
<laughs> มวนมวนบ่
มวน
หมอลำมวนบ่
ฮะ
ได้เต้นบ่
โอเค
ฮะ
ไปสิ
ได้เต้นเต้นแบบไหน เต้นให้ดูหน่อยสิหมอลำเขาเต้นยังไง
ถ้าคุณไปดูหมอลำเหรอเอาเต้นให้ย่าดูก่อน
เขา ยังไงอ่ะหมอลำเขาเต้นยังไงอ่ะมีมีผู้ชายผู้หญิงด้วยใช่ไหม
อุ้ย เก่งเนาะ โอ
มีผู้ชายผู้หญิง
้ ค่ะเต้นสิเต้นให้ย่าดูก่อน
มีผู้ชายผู้หญิงด้วย เอาเต้นสวยๆค่ะ
อุ้ยเต้นสวยอยู่แล้ว ยิ้มมันหวานก่อนนั่นนั่นนั่น
เต้นก็ต้องยืนเต้นสวยๆสิ
นั่นนั่นนั่น
เออเขาเต้นอย่างนั้นโอเค คำแพงแกงส้มเนาะ
แกงแกงส้ม
วุ่นวายสายสมอน
เปิ้นเปิ้น
เอาเพิดก็เต็มบาทนี่ไปแล้ว ที่ซื้อตัวไหนจะสิถูกนะคะคำแพงจับให้ หนึ่งสองสามเพิ่นว่าสามอีหลีหนึ่งสองสามอีหลี นี่ค่ะ หนึ่งสี่เก้า กับแปดหนึ่งสาม ถูกไหมล่ะนี่ คำแพงนี่นี่คำแพงเอาให้แม่ถูกไหมใครบอกให้คำแพงหนึ่งตัวนี้ ใครบอก หึ ใครบอก ขอปู่ศิลายัง
ขอแล้ว
ขอแล้ว
อืมพอแล้วอืมมาย่าเสียให้
ปู่ปู่อนุญาตให้เอาแล้วใช่ไหม ถูกต้องแล้วใช่ไหมลูก
ถูกไหมแม่ถามแม่
ถูกถูก
ถูกแล้วค่ะ
โอเค ถูกแล้วเนาะ
ต้องพูดค่าด้วย
มันหนุนด้วย
เออโอเคเออลายตาย่าลายตา
สี่เก้า หนึ่งสี่เก้านะคะ
ไม่อะไร
เอฟ ซี นี่ค่ะ
มองยาก
อันนี้เป็นลอตเตอรี่น้องคำแพงจับให้เนาะ
ไม่มองย่า
ไม่มอง
ตามนี่ค่ะเดี๋ยวไปเบิ่งตัวเลขแนวทางของอาจารย์สบายน้ำกันเนาะว่าจะ ให้ตัวใดมาแน่นะคะผู้ใดมีตัววิ่งตัวรูดดีๆก็เอามาจับใส่ของเพิ่นเด้อค่ะเนาะซื้อเลขไม่ติดสามตัวนี้ไม่มีสิทธิ์ถูกหวยเข้าทุกงวดนะคะหลุดแค่งวดเดียวนะคะปีหกแปดนะคะ เอฟ ซี เนาะรัฐบาลไทยนะคะงวดวันที่สองพฤษภาคมสองห้าหกแปดนะคะของอาจารย์สบาย อ่างวดที่แล้วเนาะเอามาเบิ่งค่ะนี่ค่ะเลขล่างสองตัวท้ายก็จะออกศูนย์หกเนาะส่วนเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งก็สามแปดแปดเนาะค่ะ เอฟ ซี เอามาเบิ่งค่ะ ว่านี่ค่ะของอาจารย์สบายงวดที่แล้วเนาะ เลข ซื้อเลขไม่ติดสามตัวนี้ไม่มีสิทธิ์ถูกหวยเนาะอาจารย์สบายให้มามีศูนย์หนึ่งสองแต่ว่าเลขมาตัวรองนะคะเพิ่นให้เด่นหนึ่งกับสองนะคะงวดที่แล้วเนาะ แต่ว่า ไปออก อ่าเลขหน้าสามตัวพุ่นเนาะหกสองนี่ค่ะหกหกสอง เลขท้ายสามตัวเนาะ ก็เข้าชุดกันนะคะ เอฟ ซี อาจารย์สบายให้ชุดกันมาหกศูนย์เลขออกศูนย์หกนะคะอันนี้เป็นชุดแรกที่อาจารย์สบายให้มาเนาะค่ะชุดแรกเนาะ ส่วนชุดที่สองนะคะ นี่ค่ะชุดโค้งสุดท้าย อาจารย์สบายให้มา มีศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หกและก็ศูนย์เจ็ดเนาะ ก็มาที่ศูนย์หกนะคะ เอฟ ซี มาที่ศูนย์หก ล่างเนาะโค้งสุดท้ายเข้าศูนย์หกตรงๆนะคะ เอฟ ซี ค่ะ ผู้ใดซื้อเลขบ่ติดสามตัวนี้เนาะไม่มีสิทธิ์ถูกหวยนะคะต้องมาเบิ่งนำกันว่างวดนี้จะได้ตัวใดเนาะ เดี๋ยวแม่เพ็ญจะทวนคืนของหลวงพ่อสระแก้วให้ก่อนนะคะสำหรับรัฐบาลไทยของหลวงพ่อสระแก้วนะคะงวดวันที่สิบหกพฤษภาคมสองห้าหกแปดนะคะ หลวงพ่อให้วิ่งล่างเด่นที่ศูนย์กับสี่นะคะวิ่งลูดเด่นที่ศูนย์กับสี่แต่ว่า หลวงพ่อเพิ่นว่าเด่นสี่มากกว่าศูนย์เนาะค่ะแต่ว่าเลขที่เพิ่นมักเพิ่นมักหาศูนย์นะคะงวดนี้เนาะ เนี่ยค่ะเพิ่นจับคู่ให้สี่คู่นะคะสี่ห้าสี่เจ็ด ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์มักที่ห้าศูนย์นะคะ ส่วนเลขล่างที่ไม่มาด้วยกันก็จะมีสองหกสามเจ็ดแปดเก้านะคะไม่มาด้วยกันเนาะเลขที่ไม่มาด้วยกันล่างเนาะแต่ว่าถ้าว่าผู้ใดมีตัวที่มักที่ชอบอยู่ในนี้ก็เอาไว้หน่อยๆได้เด้อเนาะเพิ่นว่าเนาะเพราะว่า โดนๆใดมันจะหลุดเทื่อนึงเนาะค่ะแปดงวดเก้างวดเนาะ สำหรับเลขที่ไม่มาด้วยกันของหลวงพ่อสระแก้วนะคะ งวดนี้หลวงพ่อสระแก้วมั่นใจชอบชอบส่วนตัวนะคะห้าศูนย์นะคะ เอฟ ซี ห้าศูนย์ล่างเนาะอันนี้เป็นเลขล่างของหลวงพ่อสระแก้วสำหรับลิงวิ่งลูดสองตัวนี้ บ่ค่อยหลุดนะคะบ่หลุดจักเทื่อนะคะ เอฟ ซี บ่มาตัวหนึ่งก็มาตัวหนึ่งนะคะ ให้ เอฟ ซี ทั้งช่องเอาตัวดีตัวเด็ดมาจับใส่เนาะ ส่วนของอาจารย์หนุ่มกาฬสินธุ์ ให้มางวดนี้บนวิ่งเก้าให้มาเจ็ดศูนย์เก้า ศูนย์เก้า เจ็ดเก้า ศูนย์เจ็ดนี่ค่ะศูนย์เจ็ดก็ตรงกันกับของ หลวงพ่อสาแก้วนะคะเนี่ยค่ะ เนาะ ศูนย์เจ็ดก็จะตรงกับของหลวงพ่อสาแก้วแต่ว่าของหลวงพ่อสาแก้วเป็นอ่า เป็นบนนะคะศูนย์เจ็ดนี่ค่ะส่วนล่างวิ่งห้าเนาะให้มา ห้าหกห้าเจ็ดและห้าศูนย์ ถ้าว่าล่างของอาจารย์หนุ่มกาฬสินธุ์ มาห้าก็จะเป็นห้าศูนย์ห้าสี่นะคะ เอฟ ซี นะคะก็ตรงกับของหลวงพ่อสาแก้วนะห้าศูนย์ห้าสี่นะคะ เลขล่างเนาะ อันนี้ก็เป็นแนวทางของหลวงพ่อสาแก้วกับอาจารย์หนุ่มกาฬสินธุ์แม่เพ็ญก็ได้นำเสนอให้ไปแล้วเนาะ มาค่ะเรามาเอาตัวเลขแนวทางของอาจารย์ไสวกันเลยมาค่ะ ส่วนของอาจารย์ไสวเนาะนี่ค่ะ งวดนี้เลขติดสามตัวมีแปดเจ็ดหกนะคะแปดเจ็ดหกเนาะ มีหรือว่าหกเจ็ดแปดนั่นแหละเนาะค่ะ เอฟ ซี งวดนี้เพิ่นจับคู่เต็มสูตรให้นะคะมีแปดศูนย์เจ็ดศูนย์หกศูนย์แล้วก็แปดหนึ่งเจ็ดหนึ่งหกหนึ่งแปดห้าเจ็ดห้าหกห้า แปดหกเจ็ดหก แล้วเออแปดเก้า เจ็ดเก้าหกเก้านะคะ เอฟ ซี เนาะอันนี้เป็นชุดเต็มของอาจารย์ไสวชุดเต็มอาจารย์ไสวงวดก่อนเข้าบนล่างนะคะเนาะชุดเต็มของอาจารย์ไสวอ่านงวดก่อนเข้าบนล่างที่ว่าเจ็ดสองสองเจ็ดบนกับอ่าอีหยังก็ ข้างล่างนั่นนะ สามหกบ่ เนาะ เข้าบนล่างนะคะงวดก่อนส่วนงวดนี้ เลขติดสามตัวได้มามีแปดเจ็ดหกหรือว่าหกเจ็ดแปดนั่นเองเนาะ งวดนี้อาจารย์ไสวเพิ่นว่าเลขที่จะมามาตัวประกบใส่ก็คือหนึ่งนั่นเองนะคะก็จะเป็นแปดหนึ่งเจ็ดหนึ่งหกหนึ่งหนึ่งห้ากับหนึ่งเก้านะคะอันนี้เลขชอบส่วนตัวนะคะให้เบิ่งซื่อๆนะคะเพิ่นว่าเนาะเลขชอบส่วนตัวอาจารย์ไสวมัก สามคู่ก็คือหนึ่งห้าหนึ่งแปดและก็หนึ่งเก้านะคะเนาะเพิ่นมักนะคะ แต่ว่าเพิ่นว่าเพิ่นมักเลขหนึ่งค่ะงวดนี้เอามาจับใส่แปดหนึ่งเจ็ดหนึ่งหกหนึ่งค่ะเนาะก็จะวงกลมให้ตัวนี้ให้เลยนะคะ นี่ค่ะงวดที่แล้วโค้งสุดท้ายเข้าศูนย์หกตรงๆงวดนี้รอนะคะอันนี้เป็นชุดเต็มเลยนะคะชุดเต็มล่างเออชุดเต็มบนล่างนะคะ งวดก่อนเข้าบนล่างเด้อจ้ะเนาะชุดเต็มของเพิ่นงวดนี้มารอลุ้นกันนะคะ เอฟ ซี ว่าเลขติดสามตัวนี้จะมาตัวใดแน่นะคะ เดี๋ยวแม่เพ่นจะเอามาเทียบใส่ของ หลวงพ่อสาแก้วนะคะนี่ค่ะสำหรับหลวงพ่อสาแก้วให้มาศูนย์กับสี่บนล่างเออศูนย์กับสี่ล่างนะคะถ้าจับเป็นล่างก็จะมีศูนย์ค่ะ
เพิ่นบ่มาเพิ่นว่าจะได้น้ำน้อง ยูทูบ
โอเคบ่เป็นหยังค่ะขอบคุณค่ะ
อันอยู่เฮียน่ะหนูรอนี่เด้อ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ นี่เนาะคำแพงแกงส้มไปกับเจลอตเตอรี่นะคะไปซื้อขนม อ่ะนี่ค่ะ เอฟ ซี ทั้งช่องกาพิจารณาเอานะคะ ว่าวิ่งรูดเขาจะเอามาประกบใส่ของอาจารย์ไสว ได้ตัวใดแน่นะคะ เนาะก็จะได้นี่ ถ้ามีศูนย์ก็จะเป็น แปดศูนย์เจ็ดศูนย์ หกศูนย์นะคะแล้วก็ ถ้ามีสี่เนาะก็จะประมาณนี้ค่ะ เอฟ ซี ก็จับใส่เอาแปดสี่เจ็ดสี่หกสี่นะคะ เนาะถ้าว่าเป็นล่าง แต่เลขสามตัวนี้ไม่มาด้วยกันนะคะนี่ค่ะ แบบอ่าของพ่อหลวงพ่อสาแก้วหกเจ็ดแปดไม่มาด้วยกันเนาะหกเจ็ดแปดเก้าไม่มาล่างนะคะ ไม่ใช่ไม่มาบนเด้อ เลขล่างที่ไม่มาด้วยกันนะคะ มีสองหกสามเจ็ดแปดเก้านะคะ เอฟ ซี นะคะส่วนของอาจารย์หนุ่มกาฬสินธุ์เนาะให้มาเก้านะคะ ให้มาเก้าเดี๋ยวสามสำนักเทียบใส่กันมึงดู มันบ่ได้เนาะ เดี๋ยวค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ็ดให้เบิ่งดูได้ปะ ได้ปะคะ เอฟ ซี เห็นปะ แม่เพ็ญก็พยายามแล้วเนาะ นี่ค่ะสามสำนัก เอฟ ซี ทั้งช่องเบิ่งแล้วก็แคปหน้าจอเอาไปเทียบใส่กันว่าจะจับกันใส่ตัวใดเนาะระหว่างวิ่งรูด อ่า ล่างเนาะ เลขล่างของ หลวงพ่อสระแก้วกับเลขล่างเลขบนของอาจารย์หนุ่มกาฬสินธุ์ แล้วก็เลขติดสามตัวบนล่างของอาจารย์ไสวนะคะซื้อเลขไม่ติดสามตัวนี้ไม่มีสิทธิ์ถูกหวยก็แสดงว่านี่ค่ะ ของอาจารย์ไสวจับใส่ก็มีแปดห้าเจ็ดห้าหกห้าตรงกับเลขล่างของอาจารย์หนุ่มกาฬสินธุ์เนาะแล้วก็มีแปดเก้าเจ็ดเก้าหกเก้าตรงกับเก้าบนของอาจารย์หนุ่มกาฬสินธุ์นะคะ เอฟ ซี นี่ค่ะ แล้วก็ศูนย์ตรงกันกับของหลวงพ่อสระแก้วเนาะแปดศูนย์เจ็ดศูนย์หกศูนย์ก็ถ้าว่าหกศูนย์มันออกไปแล้วผู้ใดบ่มักก็ตัดออกไปเลยนะคะหกศูนย์เนาะตัดหกศูนย์ออกไปได้เลยนะคะ นี่ค่ะ อ่ะคลิปนี้กับประมาณนี้เนาะยาวเกินไปแล้วค่ะ ส่วนน้องคำแพงจับลอตเตอรี่ให้ก็ พิจารณาก่อนเสี่ยงซื้อนะคะเนาะ อ่ะคลิปนี้แม่เพ่นก็ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะเฮงๆรวยๆปังๆนะคะ สวัสดีค่ะ